นะคะก็มาดูในเรื่องของเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกันบ้าง เมื่อคนงานค่ะที่ก่อสร้างเขื่อนนะคะ มีการระเบิดเขื่อนเพื่อที่จะเตรียมเคลียร์พื้นที่ก่อสร้างเขื่อนเนี่ยแหละค่ะ ปรากฏว่าพอระเบิดแล้วเนี่ยไปเจอเจ้าของที่น้ำหนัก สี่ร้อย กิโลกรัมนะคะ เจ้าตัวนี้จะเป็นอะไรต้องไปดูภาพกันค่ะ งูอนาคอนดาตัวใหญ่ยักษ์ความยาวกว่า สิบ เมตรตัวนี้แหละค่ะ มีน้ำหนักราว สี่ร้อย กิโลกรัม นอนอยู่บนรถเครนแล้วก็มีโซ่ล่ามหางเอาไว้ ถูกพบในเขตก่อสร้างบริเวณเขื่อนเบโลมอนค่ะ เบโลมอนเต้นะคะ ในเมืองอัลตามิรา รัฐปาราทางตอนเหนือของบราซิล หลังจากที่คนงานในที่มีการก่อสร้างกันนี่แหละค่ะ เข้าไปที่จุดระเบิดเพื่อเคลียร์พื้นที่ดังกล่าว แล้วก็ไปพบเจ้าอนาคอนดาเจ้าถิ่นตัวนี้แหละค่ะ คนงานก็สั่นสู้ค่ะ ใช้รถเครนยกตัวอนาคอนดาตัวนี้ขึ้นมาวางไว้แบบนี้แล้วค่ะ
คลิปที่เห็นนี้นะคะถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ค่ะก็สามารถเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะขนาดเจ้างูตัวใหญ่เกินบรรยายนี้เป็นอนาคอนดาตัวจริงไม่ใช่ภาพตัดต่อด้วยชาวเน็ตหลายคนเผยว่ามันควรจะได้รับการบันทึกสถิติว่าเป็นงูที่ยาวที่สุดในโลกก็ว่าได้เพราะความยาวของมันยาวกว่าเจ้างูเมดูซ่าเจ้าของสถิติงูเลี้ยงที่ยาวที่สุดในโลกเสียอีกนะคะที่เมืองแคนซัสซิตี้ของสหรัฐซึ่งเขาบอกว่าใหญ่แบบเทียบกันไม่ได้เลยเจ้างูเมดูซ่าเนี่ยความยาวประมาณเจ็ดเมตรกว่าเท่านั้นเองค่ะ